สวัสดีครับเอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้เป็นธรรมเนียมเนาะที่พี่เอกก็ต้องมารีวิวบ้านหลังหนึ่งที่ได้รับการออกแบบจากทีมงานแบบบ้านสวยแล้วก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านหลังนี้ถ้าใครอยากจะทราบเกี่ยวกับแบบนะเข้าไปดูที่ อี พี หกสิบหกขีดศูนย์สองเจ็ด นะครับอยากให้เข้าไปดูก่อนนะครับวันนี้เรามาดูกันเพราะว่าบ้านหลังนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาดูว่าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังไว้ในแบบแล้วมาใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างตามไปดูทีละเรื่องเลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของคุณแนนอยู่กันเป็นพี่น้องห้าคนเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับสร้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ฉะนั้นบ้านหลังนี้จะมีเจนแรกเลยคือคุณแม่อยู่ด้วยคุณแม่ก็เป็นผู้สูงอายุนะครับสิ่งที่พี่เอกมักจะใส่ไปในบ้านทุกหลังก็คือเราต้องเผื่อทางลาดนะครับเอาไว้เผื่อไว้ใช้รถเข็น ทีนี้บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในจังหวัดอยุธยาเนาะก็พี่เอกเอาเรื่องราวของจังหวัดมาเล่นด้วย ก็จะมีงานพวกงานดินเผานะครับแล้วก็จะมีพวกระแนงก็ทีนี้เข้ามาดูห้องแรกนะครับก็จะเป็นห้องที่ รับรองแขกก็เป็นห้องรับแขกนะครับก็จะเป็นมุมที่ต่อเนื่องมา ทานหน้าบ้านเนาะกลางบ้านห้องรับแขกแล้วก็เปิดทะลุไปหลังบ้านเลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหลังบ้านตรงระเบียงหลังบ้านเนี่ยติดกับ คลองนะครับตัวคลองเนี่ย เราจะพยายามให้เปิด วิวมุมมองจากตรงกลางบ้านมาเลยแล้วก็มาใช้งานพื้นที่ตรงนี้ก็ถ้าเราอยู่กันเนาะก็อยู่ในบ้านได้นะครับอยู่ตรงระเบียงหลังบ้านได้อยู่ตรงชานหน้าบ้านได้ก็เป็นพื้นที่ต่อเนื่องอยู่กันได้เป็น สิบยี่สิบ คนเลยนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับพอมาสัมภาษณ์ปุ๊บก็เป็นพื้นที่ใช้งานได้จริงนะครับสังเกตว่าลมเข้ามาเนี่ยจะผ่านจากตรงนี้เข้าไปตรงนี้เลย นะครับ ขยับเข้ามานะครับก็พื้นที่ตรงนี้จะมีโต๊ะทานอาหารตรงนี้เราเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เนาะก็จะทำให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยยังไม่ค่อยลงตัวแต่ว่าจะเห็นโซนนิ่งแล้วว่าเราจัดโซนเอาไว้คือเป็นพื้นที่นั่งเล่นเป็นพื้นที่ทานอาหารเล็กๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เราเป็นครัว นะครับตรงนี้ก็เป็นครัวที่แบบว่า พี่เอกทำประตูตรงนี้เอาไว้เพราะว่าอยากให้มัน ทำอาหารได้จริงจังเลยก็จะเป็นครัวใหญ่ เราเซตไว้ว่าด้านนอกเนี่ยที่เป็นระเบียงเล็กๆตรงนี้นะครับก็อยากจะให้เป็นพื้นที่ที่เอาไว้จัดปาร์ตี้ได้นะครับแล้วก็มีครัวเสิร์ฟทั้งด้านในบ้านทั้งนอกบ้านนะครับตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยเนาะถ้าฟูลจริงๆจะมีศาลาที่เป็นศาลากึ่งๆ outdoor นะครับแล้วก็มีต้นไม้ นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เราจะเห็นเลยว่า เป็นเทควิวด้านหน้าบ้านก็จะเป็นทุ่งนาแบบกว้างๆเลยเนาะก็จะได้แบบวิวพื้นที่สีเขียวประมาณนี้เลยเพราะว่าตรงนี้เราถมไว้สูงพอสมควรเลย อันนี้ก็มีการปรับแบบนิดหน่อยตรงนี้เราก็แทนที่จะเป็นประตูบานเลื่อนเนาะเราอยากจะเทควิวให้มันเต็มที่ก็เป็นประตูที่เป็นบานเฟียมนะครับถ้าเราปิดมาปุ๊บ มันก็จะเป็นบานปิดทีนี้ถ้าเราเปิดปุ๊บเป็นบานเฟียมเนี่ยมันก็ทำให้พื้นที่เนี่ยมันเปิดเต็มๆเลยโดยอาศัยว่าถ้าเราอยากจะกันแมลงก็จะมีมุ้งจีบ ชิบหายละ โอเค ก็จะมีมุ้งลวดที่เป็นมุ้งลวดจีบนะครับอันนี้ก็ สามารถจะปิดปุ๊บแล้วก็ กันแมลงได้นะครับแต่อันนี้ขออนุญาตเพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกจะเปิดรับลมไปก่อนนะครับถัดมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เวลาสร้างจริงแล้วเนี่ยเรา เราทำเพื่อ ให้มันเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ซักล้างแต่พอเวลาสร้างจริงแล้วทางเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะปรับตรงนี้ให้เป็นครัวสไตล์แบบชนบทนิดนึงนะคืออยากให้มีบานเปิดเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำออกมาเป็นอย่างนี้ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะต้องปรับปรุงนะเพราะว่าก็ทำชั่วคราวหรือจะมีบานพับแยกเข้ามาจะเห็นว่าเราเพิ่งสร้างเสร็จจริงๆนะครับก็หลายๆเรื่องก็ยังไม่ลงตัว นะครับตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาเพื่อให้แยกกับส่วนที่ทำครัวแบบว่ามีครัวฝรั่งกับครัวไทยที่พอเวลาเลอะเทอะหน่อยก็ drop พื้นตรงนี้ไปนะครับเวลาถึงเวลาที่เราเช็ดเราล้างจะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับชุดนี้ก็คือเป็นครัวที่เป็นครัวเบานะครับการเช็ดถูก็จะทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราใช้ตรงนี้มากกว่าตรงนู้นนะครับ มา เราก็ไล่เรียงกันไปเพราะบ้านตัวเนี้ยที่พี่เอกพูดไปจะเป็นโซนที่เอาไว้รับแขกเนาะถัดมาเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนห้องนอนส่วนตัวของสมาชิกในบ้านก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนแล้วก็ห้าห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำเป็นห้องน้ำสำหรับ แขกที่จะมาใช้นะครับ ทีนี้จะสังเกตได้ว่าตรงนี้พอมีมีผู้สูงอายุเนาะแล้วก็ทำราวไปเลยทีนี้พี่เอกว่าดีมากๆเลยเพราะว่าการใช้งานสำคัญที่สุดนะครับสำคัญตรงความงามนะครับ ห้องน้ำแขกเนี่ยห้องนี้ก็จะต้องมี พวกราวจับต่างๆอุปกรณ์ช่วยประคองเพื่อให้ เวลาที่ผู้ใหญ่ในบ้านใช้เนี่ยเขาใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับอย่างเมื่อกี้ห้องแรกนะครับก็จะเป็นห้องของ สมาชิกท่านหนึ่งนะครับของคุณเอกแล้วก็ พอมา ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับก็เป็นห้องที่สองทีนี้ระหว่างห้องเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็น ห้องพระนะครับเพราะว่าพี่เอกอยากจะเซตห้องพระเอาไว้กลางบ้านเลยนะครับ ทีนี้ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเนาะก็ขออนุญาตให้ดูว่า ตัวห้องพระเนี่ยพี่เอกก็ทำไว้ให้มันสามารถจะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆเพื่อที่จะเทควิว นะครับเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเราเป็นคลองนะครับก็เป็นคลองขนาดใหญ่เลยนะครับก็ทำให้ ตรงนี้เราพยายามใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดห้องพระขนาดไม่ใหญ่นะแต่พอทำอย่างนี้แล้วก็ทำให้ห้องพระเนี่ยดูกว้างขึ้นดูใช้งานได้โดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ บ้านหลังนี้พี่เอกแบ่ง เป็นตัว L เนาะก็จะมีห้องห้องนอนอยู่ในโซนบ้านหลังหลักนะครับอันนี้ห้องของคุณแม่ที่อยู่กับลูกสาวสองคน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่เราทำไว้ใหญ่เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีเตียงที่เป็นคนดูแลนะครับก็นอนเป็นเพื่อนกันนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ของคุณแม่ใช้ก็จะเป็นเตียงพิเศษนะครับที่เป็นเตียงไฟฟ้า สำหรับปฐมพยาบาลหรือสำหรับให้คุณให้ผู้ใหญ่เนี่ยลุกนั่งง่ายๆโดยที่เรามีระเบียงกว้างๆเนี่ยทำให้มองวิวแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่อึดอัด นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างเพราะว่าพี่เอกถือว่าระบบที่มีการครอสกันของลมเนี่ยเวลามีลมเข้าทางด้านนู้นก็ต้องมีลมออกทางด้านนี้หรือออกทางด้านหลังเนี่ยตรงนี้พี่เอกก็ทำเป็นโซนที่เอาไว้สำหรับ walk in closet นะครับก็สามารถจะวางตู้เสื้อผ้าได้หรือจะวาง เครื่องซักผ้าในนี้เลยก็ยังได้ถ้าทำคุณทำประตูบานปิดตรงนี้พอถัดเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลย ขนาดที่มันไม่กว้างจนเกินไปเพราะนึกภาพตอนที่เราใช้งานเนี่ยเราต้องประคองตัวเองนะครับถ้าเกิดมันกว้างเข้าเนี่ยแล้วพอถึงว่าสุขภัณฑ์เนี่ยมันจะไกลกันแต่ถ้าเกิดมันกำลังดีเนี่ยมันประมาณไซส์ประมาณนี้มันหยิบมันจับได้แต่ถ้าเกิดมันกว้างกว่านี้จะสังเกตได้ว่าเริ่มไม่ค่อยลงตัวแล้วไม่ใช่ว่าห้องน้ำใหญ่เนี่ยมันจะดีคือใหญ่ให้พอดี ก็พอแล้วนะครับอย่าใหญ่เกินไม่งั้นจะเกิดอันตราย ทีนี้ถัดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวนี้มันจะเป็นขาตัว L เนาะ พอเป็นขาตัว L เนี่ยพี่เอก เว้าเป็นช่องหนึ่งนะครับคือช่องเนี้ย พี่เอกจะทำให้ เกิดลมมันเข้าลมมันโฟนะครับเราเว้นแล้วเนี่ยพี่เอกก็ทำพวกระแนงกันแดดนะครับ ในแบบจริงตรงนี้เราสามารถจะปลูกต้นไม้ได้ทีนี้ก็แล้วแต่การใช้ประโยชน์เนาะตรงนี้ก็ปรับเป็นพื้นที่ตากผ้าเป็นพื้นที่อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเวลามองจากหน้าบ้านตรงนี้จะไม่เห็นแล้วนะครับอันนี้แล้วแต่วัตถุประสงค์เลยแต่ละห้องในสังเกตอย่างพี่เอกจะทำระเบียงเอาไว้คุณจะตากผ้าเช็ดตัวอะไรเล็กๆน้อยก็ได้ก็คือก็ไม่เห็นเหมือนกันทีนี้ตรงเนี้ยจะเป็นสองห้องแล้วทีนี้พอผ่านมาตรงเนี้ย ระแนงชุดเนี้ย จะช่วยกันแดดเพราะว่ามันจะมีแดดช่วงนี้อยู่นะครับแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวพี่เอกก็เลยทำระแนงนะครับก็คือจริงๆมันเป็นแผงกันแดดทางตั้งนะครับก็วัตถุประสงค์คือช่วยกันแดดสองก็คือช่วยเพิ่มให้บ้านมันมีมิติขึ้นนะครับแล้วก็ดูสวยงามขึ้นแต่ในขณะเดียวกันจะมีลมพัดผ่านนะครับเพราะห้องนี้ก็เป็นห้อง ที่เจ้าของบ้านนั้นอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเข้าทางนี้นะครับเพราะว่า พี่เอกทำหน้าต่างเอาไว้ทุกทุกที่เลยนะครับแล้วก็เป็นประตูกว้างๆเพราะว่าถ้าเราอยู่จริงๆถ้ามีประตูหน้าต่างขนาดนี้เนี่ย ไม่ว่าลมคุณจะมาทางไหนก็สามารถเข้ามาในห้องได้ นะครับก็มีพร้อมเลยเนาะในห้องนี้ก็จะมีทั้งห้องน้ำในตัวมีระเบียงหลังบ้าน นะครับ ก็ภาพรวมของบ้านเนี่ยพี่เอกมาดูในเรื่องของการใช้งานความสูงแล้วก็ตัววัสดุเนี่ย ค่อนข้างเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของตอนที่ทีมงานแบบบ้านสวยออกแบบไว้ว่าอยากจะให้มันออกมาอย่างนี้แล้วสอบถามเจ้าของบ้านมาเนี่ยก็คือค่อนข้างจะพอใจ นะครับ อย่างชุดนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูข้างหน้าอย่างที่เอกบอกไปว่าอันนี้เป็นระแนงเนาะก็ ใช้เป็นอลูมิเนียมลายไม้นะครับเพราะตัวนี้ก็คืออลูมิเนียมลายไม้ก็ไปไกลแล้วก็คือลายค่อนข้างจะค่อนข้างจะสมจริงแล้วก็ใช้จริงก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับส่วนที่เป็นประตูภายนอกวงกบต่างๆเนี่ยก็ใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะทำให้การดูแลเนี่ยมันง่ายไม่ต้องยุ่งอะไรเขาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่พี่เอกอยากจะนำเสนอเนาะก็คือเป็นจุดที่ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองที่เป็นมุมมองหลักของบ้านแล้วก็มีแดดโดนแดดบ้างนะครับพี่เอกก็เลยใส่ตัวที่ปิดผิวสำหรับตัวผนังของบ้านเข้ามาตัวนี้จะเป็นพวกไม้เทียมนะครับจะเป็น ดับเบิลยู พี ซี หรือว่า ยู พี วี ซี ก็ได้นะครับวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะให้ตัวเนี้ยมากั้นไม่ให้แดดเนี่ยมันเข้าไปโดนผนังและให้ความร้อนเข้าไปในบ้านแต่ตัวนี้ก็แลกมาด้วยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแต่ก็ทำให้บ้านเนี่ยมีมิติมากขึ้นแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับพี่เอกก็เวทแล้วว่าคุยกับเจ้าของบ้านว่าถ้าเกิดทำตรงนี้ปุ๊บมันก็จะได้เอฟเฟกต์ประมาณนี้ ก็ เป็นที่พอใจเวลาสร้างออกมาเสร็จแล้วติดตรงนี้ปุ๊บก็เป็นที่พอใจของเจ้าของบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียหนึ่งในหลายๆมุมที่พี่เอกพยายามใส่ไว้ในบ้านนะครับก็ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าใช้พี่เอกสรุปก็คือเวลาที่ทีมงานแบบบ้านสวยออกแบบเนี่ยสิ่งที่เรามุ่งหวังก็คือทุกจุด ทุกฟังก์ชันที่เราออกแบบไปมันต้องเกิดการใช้งานแล้วก็ใช้งานได้จริงเพราะนั้นวันที่เอกมาดูเนี่ยพยายามพยายามจะบอกว่าตรงไหนเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับอย่างพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ต่อเนื่องจากบ้านนะครับคุณทำเป็นชานมาแล้วโดยปกติถ้าไม่ได้ใช้อะไรบ้างไม่ได้ใช้อะไรมากเนาะเราใช้ในบางช่วงเวลาเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีหลังคาแต่เนี้ยถ้าเราเกิดเราทำหลังคาขึ้นมาปุ๊บนะครับเรามันก็สามารถจะใช้งานได้ทั้งวันเลยแล้วก็ได้เห็นวิวกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้ ได้ใช้งานจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางวันหรือเย็นฉะนั้นพื้นที่พวกนี้เวลาเราคิดเนี่ยพยายามใส่เข้าไปในแบบพยายามคุยกับ พวกแบบนะครับว่าเราอยากได้อะไรแล้วจะใช้มันจริงๆไหมเพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเจ้าของแบบก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เจ้าของบ้านก็อาจจะสื่อสารไม่ครบถ้วนอันนี้พี่เอกก็เลยพยายามเล่าในคลิปกับทุกๆคลิปว่าเราคิดอะไรเผื่อไว้แล้วการใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับถ้ามีคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยสามารถ สอบถามไว้ในใต้คลิปเลยเดี๋ยวพี่เอกไล่เรียงตอบนะครับแล้วคลิปนี้น่าจบแล้วนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ